กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TNK Studio ช่องแห่งความสุขก่อนอื่นเลยกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้ โอเคนะครับ หายไปนานไม่เป็นไรเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ทำให้เราไม่ได้ทำคลิปเนื่องจากเอ่อไม่มีคอนเทนต์ที่จะทำเนื่องจากคิดว่า วันนี้เรากลับมาทำคอนเทนต์แล้ว ในเรื่องหัวข้อของวิธีป้องกันไม่ให้คนอื่น คัดลอกโปรไฟล์ของเรา หรือการใส่ Security หรือโล่ให้กับรูปโปรไฟล์ของเรา จะเป็นยังไงไปดูกัน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ที่หน้าจอเดสก์ท็อปของผมนะครับ วิธีการครับก็ให้เราเปิด Google Chrome ขึ้นมา เมื่อเราเปิด Google Chrome เสร็จแล้วนะครับ จะได้หน้าจอนี้ ในช่องค้นหาตรงนี้นะครับ เราจะพิมพ์คำว่า LOC หรือไม่ก็ Chrome Market นะครับ Chrome Market ตัวนี้ เมื่อกดมาเสร็จแล้วเมื่อ เมื่อได้เสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่ Chrome Market Web Store เมื่อเราได้ Chrome Market Web Store แล้วนะครับ เรามาดูช่องซ้ายมือของเราจะมีชื่อที่เขียนว่า ค้นหาในร้านแล้วก็พิมพ์ว่า LOC เข้าไป เมื่อเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้เสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ลิงก์ตอนแรกขึ้นมาก็กดเข้ามาเลย และจากนั้นนะครับ มันจะเมื่อเรามาในหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิกปุ่มสีฟ้าๆตรงนี้เพิ่มในโคม เสร็จแล้วนะครับ มันจะถาม เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะถามว่าเพิ่มส่วน LOC เนี่ยไปเป็นส่วนขยายไหม เราก็กดเพิ่มส่วนขยายตรงนี้ เมื่อเราเพิ่มส่วนขยายเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่เว็บตัวนี้เลย LOC มันจะมี notification มาตรงนี้กดกากบาทไปได้ ตรงนี้มันจะเขียนเป็นหลากหลายข้อมูลมากนะครับ ว่าเราจะทำอะไรกับมัน ก่อนอื่นเลยคือผมจะเปิดหน้า Facebook ของผมมาก่อนเนาะ facebook dot com โอเค ในหน้าของเจ้าตัว LOC นี้นะครับ ให้เรามาที่เครื่องมือ Tools เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ Profile Picture Guard อ่า มันจะเป็น Pro มันจะเป็น Perfect Your Profile Picture นะครับ อ่า มันจะเป็นโปรไฟล์ของผมตัวนี้ มันจะเป็นรูปโล่ใส่เข้ามาให้นะครับ วิธีการนะครับ มันจะมี sign up กับ sign out นะครับ เรากด sign up เข้ามา ตัวนี้นะครับ มันจะเขียนว่า sign activate นะครับ หรือการใส่โปรไฟล์เรียบร้อยแล้ว เราคลิกโอเค เรามาดูที่โปรไฟล์ของเรานะครับ กด เอฟ ห้า ปุ๊บ โล่มายัง อ่ะ ตรงนี้ถ้าโล่มันไม่มานะครับ แสดงว่าเราต้องไปดูบนมือถือเนาะ เดี๋ยวผมจะเปิดบนมือถือให้ดู โอเค เราตัดภาพไปบนมือถือกันเลย โอเคครับ นี่คือผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมจะมาลองเช็ค Facebook ของผมดู โดยผมจะใช้เฟซสำรองในการส่องเฟซหลักเนาะ ผมก็จะกดค้นหาเฟซหลักของผมปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะมีรูปเครื่องหมายโล่ตรงนี้ขึ้นมาแล้ว อ่า เนี่ยแสดงว่าโปรไฟล์ของเราเนี่ยถูกป้องกันแล้ว สมมติผมจะกดดูรูป ชึบ แล้วผมก็จะกดสามจุด เห็นไหมครับ ปุ่มดาวน์โหลดหายไป อ่า แล้วผมจะทำการแคปหน้าจอล่ะ จะทำได้หรือเปล่า ผมจะแคปหน้าจอให้ดูนะครับ โดยที่นี่กดแคปหน้าจอ เห็นไหมครับ ไม่สามารถแคปหน้าจอได้ อ่า จริงไหม เดี๋ยวเราไปเช็คในแกลเลอรี่ อ่ะ ในแกลเลอรี่นะครับ ไม่มีรูปที่เราเช็คแคปหน้าจอเมื่อกี้นี้เช็คแล้ว อ่า บันทึกก็ไม่ได้ จะแคปหน้าจอล่ะ ก็แคปไม่ได้ แล้วถ้าเป็นหน้าเฟซหลักล่ะ แคปได้ไหม ดูกัน หน้า bio นะครับ ยังแคปได้อยู่ แต่ไม่สามารถที่จะแคปเอาเครื่องหมายรูปโล่ Verify นี้ออกได้นะครับผม เนี่ย เอาออกไม่ได้เนาะ แล้ววิธีการแก้ล่ะ วิธีการจะเอาออกล่ะ จะออกอย่างไร มีวิธีอย่างไรนะครับ ง่ายๆเลย ก็มาที่คอมพิวเตอร์ของเราเหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้มาที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ให้เรานะครับ มาที่ลิงก์ตัวนี้ แอล โอ ซี เราก็กดเข้ามาที่ แอล โอ ซี นะครับ มันก็จะเจอ your profile ตัวนี้ อ่ะผมจะตั้งมือถือไว้ตรงนี้เลย มันจะได้ดูง่ายๆเนาะ ปึ๊บ โอเค ตัวนี้นะครับ ผมจะกดเอาโล่ออกจาก Facebook ผมก็กด sign out ตรงนี้ออก sign down กดออกมา ปึ๊บ สักครู่เมื่อกี้เขียนว่า อ่า G deactive เสร็จแล้วกดโอเค เรามาดูในมือถือของเรานะครับ ผมจะกด reset หนึ่งครั้ง โล่หายไป ผมจะกดบันทึกรูป บันทึกลงอุปกรณ์ แล้วผมจะตัดสลับมายังมือถือ ยังรูปภาพ อ่ะ บันทึกได้แล้ว หรือผมจะบันทึก อ่า แคปหน้าจอล่ะ จะได้หรือเปล่า ลองดูกัน มาตรงนี้ ผมจะแคปหน้าจอให้ดู กดแคปหน้าจอ แล้วผมก็จะดู ปัดขวาไป อ่ะ แคปหน้าจอได้ เห็นไหมครับ ใส่ล่ะ ใส่ก็กด sign up ปุ๊บ กดโอเค หลังจากนั้นกลับมาที่ Facebook ของเรา แป๊บหนึ่งนะครับ กลับมาที่ Facebook ของเรา เห็นไหมครับ โล่มาแล้ว โล่มาแล้ว บันทึกหน้าจอไม่ได้แล้ว แคปหน้าจอไม่ได้แล้ว จะแคปจะอะไร ไม่ได้ นี่แหละครับคือวิธีการใส่โล่ง่ายๆง่ายๆ สั้นๆ ในโทรศัพท์มือถือทำได้มือถือกับคอมพิวเตอร์นะ แต่ว่าถ้าอยากได้มือถืออย่างเดียวอ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสอนทำแต่คลิปนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ